3 4 2เอาเร็วเอาเร็ว3เอาเร็วผมสวัสดีครับพบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมจะมาสอนทักษะการเล่นกล้ามท้องของนักมวยนะครับเพราะว่าเห็นไฟที่ผมต่อยไฟแล้วไหมฮะ มีกล้ามท้องนะกล้ามท้องผมปวดนะเลยวันนี้ผมจะมาสอนเล่นกล้ามท้องแบบนักมวยครับเขาเล่นแบบไหนเขาเล่นกี่แบบแล้วเขาเล่นกี่ครั้งเขาถึงจะได้กล้ามท้องแบบนั้นโอเคแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแต่ผมขออธิบายก่อนนะครับการที่เป็นนักมวยนะครับผมซ้อมหลายแบบมากผมซ้อมหลายอย่างมากกว่าจะได้มาถึงเล่นกล้ามท้องนะครับก็จะมีวิ่งจะมีเตะเป้าจะมีเตะกระสอบจะมีปั้มมันทำให้แบบว่าการเผาผลาญของนักมวยมันเยอะมากแล้วพอว่าทำไมถึงนักมวยมันเล่นกล้ามแป๊บเดียวมันทำไมถึงมีกล้ามท้องเพราะว่าในสิ่งที่ผมพูดไปอ่ะเขาเล่นเยอะครับไขมันมัน burn ออกมัน burn ออกเลยมันซูบเร็วจากผมอ่ะผมเอารูปขึ้นให้ดูเอารูปนี้ปั้งเห็นนะตอนนี้นะ84โลอย่างอ้วนแล้วนี่นะขึ้นมานี่ปั้งผ่านไปประมาณเดือนครึ่งนะเห็นไหมมันคือแบบรีดมากแล้วผมใช้การควบคุมอาหารด้วยแล้วก็มีเล่นกล้ามท้องแบบนักมวยด้วยมันเลยขึ้นเร็วด้วยมั้งแต่มันจะไม่ใช่เล่นกล้ามท้องแบบว่าสไตล์นักกล้ามเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูเล่นกล้ามท้องแบบแรกสำหรับนักมวยที่เขาเล่นกันแบบพื้นๆเลยนะนี่ครับขั้นตอนแรกที่นักมวยที่เล่นกันทุกคนเลยนะอย่าผมทำให้ดูก่อนแต่ผมขอบอกก่อนนะท่านี้คือท่าพื้นๆของนักมวยทุกคนเลยสำหรับตัวผมนะผมจะไม่ให้คนกดขาผมสามารถเล่นเองได้ อันนี้ปกติผมเล่นอย่างนี้นะยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ผมเล่นพื้นๆไปก็100 ถึง 150ผมก็จะเล่นอย่างนี้นะนับไป1แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นไม่ได้ก็จะให้เพื่อนนั่งทับขาให้นั่งทับขาเลยจะให้เพื่อนนั่งทับขาอย่างนี้แล้วก็เล่น1 2อย่างเงี้ยจะให้เพื่อนเล่นแล้วก็พอเวลาผมเล่นเสร็จผมก็สลับนี่มันก็จะให้เพื่อนเล่นง่ายอย่างนี้ อันนี้คือเพียรฟินลองเล่นโดยนี่ อันนี้ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือแบบพื้นๆทุกค่ายเขาเล่นกันแบบนี้นะแต่พิเศษสำหรับนักมวยมีรายการด้วยโอเคอย่าไปดูแบบนั้นจะมีที่ช่วยเล่นกล้ามท้องคือ มันปรับระดับได้แต่นี่มันเป็นที่เล่นเวทนะเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูที่เล่นกล้ามท้องโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูปั๊บเห็นไหมมันจะเป็นแนวโค้งลงอย่างนี้แต่ก่อนนะผมจะใช้ห่วงยางล้อ10 ล้อแล้วก็นั่งโค้งลงเลยยิ่งโค้งเยอะยิ่งได้แต่อันนี้มันโค้งไม่เยอะนะถ้าค่ายไหนมีที่นั่งเล่นแบบเนี้ยเขาก็จะให้นั่งเล่นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเล่นปุ๊บมันก็จะหนักนะอย่างเงี้ยปุ๊บ ถ้าเกิดเล่นอย่างเงี้ยบางคนเล่นได้ชุดละ50บางคนเล่นได้ชุดละ30แต่ถ้าเกิดผมเล่นอย่างเงี้ยสำหรับตัวผมนะผมเล่นชุดเดียวแล้วผมลงไปเล่นไอ้นั่งข้างล่างต่อคือว่ามันเมื่อยกล้ามท้องคือว่าผมอยากทำให้มันครบตามที่เขาบอกว่าเขาบอกผมนะวันนี้นายมึงเล่นกล้ามท้องไป300ผมไม่ได้เล่นแบบว่าตัวนี้300เลยคือว่ามันหมดแรงเพราะนักมวยมันซ้อมมันเยอะมากครับนี่ผมมาเล่นไป1 2 3 4 5 6เนี่ยผมเล่นมานี่ละ50 ทีแล้วก็ มีแบบพิเศษอีกคือถ้าเกิดคนที่มีรายการแล้วนะเขาจะจับอย่างนี้เขาจับอย่างนี้แล้วก็ตีปั้งตีปั้งเอาฟินลองตีพี่แต่ปกติผมไม่ค่อยให้เขาตีผมเจ็บไม่มันจุกตีตรงหน้าท้องนะ ขึ้นมานี่เพื่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10มันก็จะเล่นชุดละ50อันนี้คือแบบว่าบางค่ายที่เขาเน้นนักมวยที่แบบนักมวยตัวไหนที่กล้ามท้องไม่ค่อยดีเขาก็จะเอานี้ตีนะ ปั้งตีปั้งตีปั้งจะเห็นทั่วไปคือประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมีอย่างอื่นผมก็ไม่ค่อยเล่นนะส่วนตัวผมเล่นอย่างนี้นะขี้เกียจนักมวยขี้เกียจที่เขาเล่นกันเขาจะเล่นอย่างนี้นี่หนึ่ง สองสามผมขี้เกียจผมอยากได้รอบเร็วไงเอ้ยนายวันนี้เล่นกล้ามท้องไป250เทรนเนอร์หันหลังฟับผมก็ใส่เลย1 2 3แต่เล่นงี้มันก็ได้นะมันเก่งหน้าท้องเทรนเนอร์เห็นเขาก็จะด่าแต่พวกผมก็จะทำแบบนี้สำหรับบางคนนะแต่มันก็ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกแต่มันนับเร็วไงผมก็เล่นอย่างนี้ได้อ่ะนี่แหละคือกล้ามท้องแบบนักมวยเล่นนะผมรอทีมงานแต่ละช่องมาก่อนผมจะรอเพียวรอพี่ชาร์ปรอพี่เอ็มมาแล้วจะลองให้เล่นแบบตีกล้ามท้องรอดูว่าเขาจะทำได้ถึง10 ทีหรือเปล่าผมมาเช้าไงเนี่ย 8:30อ่ะพวกนั้นยังไม่มาเลยช้าเหลือเกินคนที่จะเล่นกล้ามท้องแบบนักมวยคนแรกคือพี่ชาร์ป
ครับผม
จากช่อง
โซเชียลวอชครับผม
อย่าลืมไปติดตามข่าวนะพี่ชาร์ปทำข่าวดีมากโอเคไปอย่าเล่นแบบนักมวยเลย
เล่นอะไรวะ
นี่อยากมีกล้ามท้องแบบนักมวยไหม
เอออยากมี
มีคนก็ถามมาว่าเล่นแบบไหนผมจะมาสาธิตให้ดู
อ้าวไม่ทำให้ดูล่ะ
ทำเรียบร้อยแล้วพี่มาช้าผมถ่ายคลิปนี้ตั้งแต่8
อ้าว
โมงแล้วขึ้นใช่เล่นกล้ามท้องแบบนักมวยถ้าเกิดทำแบบนี้มีแน่นอนกล้ามท้องลองเล่นในปกติ
ไอพี่ทำ โอ้ยปวดท้องกันเนี่ย
ลงสุดเล่นไป
โอ้
ขึ้นมา
ไอ้เจ้า
หนึ่ง ได้ไหม
ได้อยู่นะ
แต่ถ้าเกิดนักมวยที่มีรายการอย่างพี่ชาร์ปมีรายการ
มีรายการแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่ชาร์ปลงใน Idol Fight ซีซั่น3อย่ารอดูอย่ารอดู
ได้ลงด้วยวะ
อย่าต้องลงติ
เดี๋ยว
อันนี้เอาเบาๆก่อนเอาเบาๆ
โอเค เอ้
เบาๆก่อน
ย โอ้ย
เบาๆ แต่ถ้าเกิดเพิ่มแรงเพิ่มแรง
ยังจะเพิ่มอีกเหรอ
ไม่พูดถึง
เมื่อวานเราก็ไปซิทอัพกันมานะ
5 ที5 ที
5 ที
5 ทีเขาก็ดูว่าความแข็งแกร่งของพี่ชาร์ปต่อยซีซั่น3ได้แน่นอนมาเริ่ม
อ่ะ มา ปึ๊บ
เอ้ยหนึ่ง
โอ้
เร็วเร็ว
ย ไอ้
สองเร็ว สามเร็วเร็วสี่เร็ว
ไอ้ ไอ้
ห้า
ดังกว่านี้อีก
โอ้
เป็นไงเป็นไง
ได้อยู่นะ
เนี่ยได้อยู่ได้อันนี้ถ้าเกิดพี่ชาร์ปมีรายการต่อยผมก็จะตีแบบนี้เลย
ตีเรื่อยๆเลยโอ้กูไม่ต่อยแล้วทีนี้
ตีเรื่อยๆเลยโอเค อันนี้คนแรกไปแล้วเป็นไงรู้สึกเป็นไงโหดไหมการเล่นกล้ามท้องของนักมวย
อ่ะ เอ้ย ให้จริงๆพี่เคยโดนแล้วไง
ใช่ใช่
ที่เราไปยึดมองใครนวม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อันนั้นนวมแล้วก็ต่อยโอ้
ใช่นวมต่อยใช่แต่ถ้าเกิดตีมันจะนั้นโอเคพี่ชาร์ปไปแล้วคนแรกเดี๋ยวรอคนต่อไปมา
อ๋อตีดีกว่า โอ้ยมาพอดีเลยมาพอดีเลยไอเอ็มไอเอ็มไอเอ็ม
แล้ว พี่เอ็มมาแล้วพี่เอ็มมาแล้ว พี่เอ็มมานี่ก่อนเร็ว
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
พี่เอ็ม
เรื่องเจ็บตัวเนี่ยเรียกกูจังเลย
อะไร อ่ะโอ้อันนี้เตรียมเพมาด้วยอ่ะ
ได้ดูเตรียมเพ 5มาด้วย
เตรียมเพมาทำไมเครื่องเพอันนี้เครื่องเพ
เครื่องเพนะ
มาทำไมวะ
ไม่ช่วงนี้ไม่มีตังค์มาขาย
มาจำ
คือพี่เอ็มนี่ทำช่องไลฟ์สไตล์การเล่นเกม เดี๋ยวผมจะไปดวลฟีฟ่าแกนะใครอยากเห็นว่าผมดวลฟีฟ่ากับพี่เอ็มแล้วใครเป็นผู้ชนะไปดูได้ที่ช่องพี่เอ็มช่องอะไร
มิสเตอร์เอ็มครับผม
กดเข้าไปดูเลยวันนี้ ผมมาทำคลิป เล่นกล้ามท้องแบบนักมวย
พี่ทำไปแล้ว
พี่ชับลองไปแล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองให้พี่เอ็มมาลองบ้างว่าเป็นยังไงสำหรับนักมวย
สบาย
เอาหัวไปทางไหน
เอาหัวไปทางนู้นดิโอ้เรามาถึงก็เล่นตลกเลยเอาลองเล่นธรรมดาไปก่อนเล่นธรรมดาไปก่อนช้าๆขึ้นมา
จบแล้วจบแล้ว ขึ้นมา
ขึ้นมา ขึ้นมาหนึ่งเฮ้ย้ได้
เอ ยได้อยู่เด้อเก่งหน้าท้องด้วย
สองขึ้นมาตีก่อนเพิ่มอันนี้คือเล่นปกติ
ต่อ
ถ้าเกิดแบบอยากให้เป็นซิกแพคสวย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ถ้าเกิดเดี๋ยวมีที่แปลกสวยพี่เอ็มเกี่ยวขาเหมือนเดิม
ๆแข็งแรงด้วย เหมือนเดิม
ถ้าเกิดนักมวยมีรายการแล้วเขาก็จะตีกันหน้าท้องไปหนึ่งตีนี่นะยังเอาเริ่มปังหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้มันไม่แรงเหรอดังปักเลย
ไม่ อันนี้เบาเอาขึ้นมา
ไอ้จะ
ไอ้หนึ่ง เอาเร็วเอาสอง
สอง
เอาเร็วเอาเร็ว
มา
สาม
ต้องผอม
เอาเร็วของผมสี่
ต้องผอม
อีกแค่หนึ่งเร็ว ห้า
อ๋อ
ตาย
โอเค
ตายมาเลย
ตาย
นักมวยเขาตีกันเป็นร้อยนะพี่เอ็มใช่โอเคเดี๋ยวพี่เอ็มน่าโอ้ เดี๋ยวกล้ามท้องพี่เอ็มน่าจะลดแล้วกันไอ้ลงต่อยแล้วไป
เฮฟวี่เวทเฮฟวี่เวท
เฮฟเวทโอเคเพียว เพียวมานี่ก่อน มานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนไอเพียวมาพอดีเลยโอ้โหดีพอดีเลย
君の虜になってしまえばきっとこの。
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
มีคนขอมานักมวยทำไมถึงกล้ามท้องขึ้นเร็วถึงมันสวย
เพราะอย่างนี้เพราะอย่างนี้เขามีทริคเขามีทริค
เพราะว่า มีทักษะในการเล่นเพราะพี่ชับกับพี่เอ็มเล่นไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้แฟนคลับอยากให้ทำให้ดู
อ๋อ ไม่อยากมีกล้ามท้อง
เดี๋ยวถอดกระเป๋าออกไปแล้วเล่น
คือต้องมี
อยากจะได้รู้
ก็ได้รู้ว่า
ว่าเขากว่าเขาจะมีมันยากเย็นแค่ไหน
ใช่กว่าเขาจะมีมันยากแค่ไหนไป
อ๋อความมุมานะ
นั่ง แล้วพี่โอทำช่องด้วยช่องอะไร
ZBD ครับผม
ปีหนึ่งลงคลิปหนึ่ง
สอง
สองคลิปเลยอย่าลืมไปกดติดตาม
ไม่2 ปีลงคลิปหนึ่ง
สองคลิปเอาขาเกี่ยวนี้ขาเกี่ยวนี้
อันนี้ฮาเลยนะทำอย่างนี้
ใส่เลยนะ เร็วเร็วเร็วฝั่งนี้ ลองเล่นปกติก่อน
เมื่อวานนี้มึงคิดเอา
นั่งก็ลำบาก
แล้วพอลงไปเราไม่รู้เรื่อง
ปกติไป
โอ
ร้องอะไรยังไม่ต้อง
้
เจ็บไปทั้งหัวใจ
ทำอะไรเลย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ซิดับ
เทียบขึ้นมาธรรมดาปกติปกติ
ฮึบ
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว
เป็นคนแก่เลยเวลากินยังกับทหาร
มึงอย่าง กับสล็อตไอ้เหี้ยยามแดกอย่างไก่ไฮยีน่า
เวลา
ยามทำงานอย่างกับสล็อตอย่าเล่นแบบนักมวยมาลูก
ซิดับอ่ะ
ที่นั่น
เบาๆนะ
โอ้เบาๆ หนึ่ง
หนึ่ง
เอาลูกสองเอาลูก
เฮ้ย สู้เว้ย
สามเอาลูก
เอ้ ย
สี่เอาลูก
เอ้ ย
ห้า
เอ้ย
โอเคนี่แหละนักมวยเขาเล่นอย่างเงี้ย
เจ้าอีกเหรอเจ้าอีกเหรอ
เอาจริงเมื่อวานเพิ่ง
เอาจริงเอาอยู่เรื่อยเอาจริง
เอาจริง
เอาจริงๆเอาจริงๆ
เอาจริงอ่ะ
โอ้โห แล้วไม่เห็นจงเห็นใจเลย
ใช่
กูก็โดน
อ๋อไม่เขาถ่ายคลิปไง
กูก็โดน
เขาถ่ายคลิป
เลิกคนละกี่ทีเนี่ย
5 ที
ห้าทีเขา
เอ้ยขออีกสองขออีกสอง
เฮ้ยเอา10ไปเลย10ไปเลยเฮ้ย10ไปเลย10ไปเลย
ไม่ ขออีกสองแรงๆกระซิบเลยขออีกสองแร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 งกระซิบ
ก็แรงแรงแรงเอาสองสอง
เอาต่อเอา2 ที2ที
ให้มันโดนตรงท้องนะ
มาหน้าท้องขึ้นจริงอย่างเนี้ย
ใช่เอาดู เบาเกิน
ให้มันมีจังหวะดิ
เอาดู
เอากันนับใหม่นับใหม่
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง
เอาลงไป
เอาดู เออ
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 เอ้ย
เอาขึ้นมา ไม่ขึ้นมาละ อันนี้ตีแบบผิดนักมวยตีแบบตัว
อันนี้ที่ผิดอย่าตีแกล้งเพื่อนเพราะว่ามันจะโดนลมหายใจโดนอะไรมันจะจุกกันโอเค
อย่าตี
เราเล่นได้เพราะเราฝึกฝนกันมา
โอเคครับก็คลิปนี้จบแล้วก็ไอสาระอยู่หน้าคลิปไอไร้สาระอยู่หลังคลิป
นี่แข่งขึ้นเลยดิดูดิ
เออ
นี่
แบบขึ้น
ซิกแพค
โอเค
เห็น
ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ผมด้วยแล้วก็ไปกดถูกใจให้ช่องเนี่ยข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้โอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย